สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับสวนแลนาเฮากันอีกครั้งนะคะ วันนี้จะพาสายมูมาชมนี่ค่ะ ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าก็จะเป็นดอกรักซ้อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นรักซ้อนสีขาวนะคะ นี่ค่ะ ดูดอกเขานะคะ จะออกแบบเป็นซ้อนสองชั้นค่ะ จะไม่เหมือนดอกรักทั่วไปนะคะ นี่ค่ะ แล้วต้นเขานี่คือจะเหมือนดอกรักทั่วไปเลยนะคะ ดอกรักซ้อนนี่จะมีอยู่สองสีนะคะ ก็จะมีซ้อนสีขาวแล้วก็ซ้อนสีม่วงค่ะ นี่ค่ะ ที่สวนแลนาเฮาของเราก็จะมีเป็นรักซ้อนสีขาวนะคะ ที่ว่าจะพาสายมูมาดู เพราะว่าเขาเล่ามาว่านะคะ หรือไม่ก็เพื่อนๆลองไป search ดู ในที่นะในตามเน็ตอย่างนี้นะคะ ว่ารักซ้อนนี่คือดอกของเขานี่คือ บางคนที่เขาค้าขาย หรือว่า ทำงานเกี่ยวกับ เซลล์เขาก็จะนำดอกรักซ้อนเนี่ยค่ะ ไปเหมือนไปไหว้ไปบูชา แล้วจะทำให้ ค้าขายดี มีคน รักคนชอบประมาณนี้ค่ะ ตามที่เขาพูดมานะคะ อันนี้คือต้องไปดูอีกทีนะคะ เพราะว่าเราก็อ่านมาคร่าวๆนะคะ แล้วมีเกร็ดความรู้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่สายมู ไม่ควรพลาดเลยค่ะ คือเราก็เพิ่งรู้มาอันนี้ดูมาจากตตนะคะ เขาบอกว่า ถ้าอยากให้มือ สามีรักสามีหลง หรือว่าแฟนรักแฟนหลง หรือว่าใครทะเลาะกันกับแฟน อยากจะให้แฟนแบบ คืนดีประมาณนี้ เขาบอกว่าให้เรา นำใบดอกรักเนี่ยค่ะ บางคนคิดว่าเป็นดอกรักธรรมดานะคะ แต่ตามตำราเห็นเขาบอกว่าต้องเป็นรักซ้อนค่ะ เป็นดอกรักซ้อน ให้สังเกตดูนะคะ ปกติเนี่ยค่ะ ใบดอกรักก็คือเขาดูตรงเส้นๆนะคะ เนี่ยค่ะ เส้นๆของเขามันจะไม่ตรงกันนะคะ เนี่ยค่ะ โดยส่วนมากนะคะ แต่ใบที่เขาใช้นี่คือเขาจะใช้เป็นใบที่ เส้นตรงกลางเนี่ยค่ะ มันเสมอกันมันเท่ากันเลยนะคะ เดี๋ยวจะลองหาดูนะคะ หากันสดๆตรงนี้แหละค่ะว่ามีหรือเปล่า แล้วก็ จะดูว่ามันเป็นยังไง คือเราก็เพิ่งอ่านมา แล้วเราก็อยากจะแบบ ให้ทุกคนได้เห็นเหมือนกันนะคะ ว่ามันเป็นยังไง ตอนนี้ยังไม่เจอเลยค่ะ เจอแต่แบบที่มัน อันนี้ก็เกือบเท่ากันนะคะ แต่ว่าไม่เท่ากัน เห็นเขาบอกว่าให้เส้นตรงนี้ค่ะ มันเท่ากันเลยค่ะ ทั้งสองฝั่ง เดี๋ยว ค่อยๆหาดูค่ะ เผื่ออาจจะมี <laughs> เดี๋ยวนะคะ เพื่อนๆท่านไหนเคยเห็นผ่านตาในตอตอ ก็ลอง มาพูดคุยกันได้นะคะ หรือว่า มาแบบแลกเปลี่ยนความรู้กัน เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไง แต่ตอนนี้คือเราหายังไม่เจอเลยค่ะ ใบที่แบบ มีเส้นที่เสมอกันเนาะ หาอยู่ อ๋อ นี่เหมือนจะเจอใบหนึ่ง นี่ค่ะ นี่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  เห็นไหมคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆ คือ เนี่ยค่ะ ตรง อ๋อ มันก็ไม่ค่อย พูดถึงมันก็ ไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ถือว่าตรงกว่าอย่างเงี้ยค่ะ ไม่แน่ใจว่าอันนี้ใช้ได้หรือเปล่าเนาะ เพราะเราก็ไม่ใช่แม่หมอเหมือนกัน นี่ค่ะ อย่างใบทั่วไปเห็นไหม เส้นเขาจะแบบ เนี่ยค่ะ เส้นเขาจะห่างกัน แต่ว่าตัวนี้คือแบบเขาใกล้กันสุดแล้วค่ะ อันนี้น่าจะใช้ได้เนาะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เขาบอกว่าให้นำใบที่ เนี่ยค่ะ เส้นตรงเนี้ยตรงกัน ให้ไปเขียนชื่อแฟนลง แล้วก็สวดคาถาอะไรประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเราจะลองไปเซิร์ชดูข้อมูลมา เดี๋ยวถ้าเผื่อไม่ลืม เดี๋ยวเราจะมาลงให้ดูนะคะ ว่าเป็นคาถาอะไร ก็คือเห็นเขาบอกว่า มีคนทำแล้วก็แฟนก็ กลับมาหามาคืนดีอะไรประมาณนี้แหละ อ๋อ นี่นี่นี่เจออีกใบค่ะ เหมือนจะแบบเส้นนี่ค่ะ นี่นี่นี่เห็นนี่ไหมคะ เออ อันนี้ค่ะ นี่นี่ ใบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เขาบอกว่าพอเขียนชื่อแฟนเสร็จ แล้วก็ใส่วันเดือนปีเกิด แล้วก็ชื่อเรา แล้วก็ใส่วันเดือนปีเกิด แล้วก็เอาวางไว้ใต้หมอนของเรานะคะ แล้วก็สวดคาถาประมาณนี้แหละค่ะ นี่แหละค่ะ สายมูท่านไหนมีข้อมูลก็สามารถแลกเปลี่ยนได้นะคะ อยากทราบข้อมูลเหมือนกันค่ะ หรือว่าใครเคยทำแล้วได้ผลยังไงก็ มาเล่าสู่กันฟังมาแลกเปลี่ยนกันฟังได้นะคะ วันนี้สวนแลนาเฮาก็ขอนอกเรื่องจากเรื่องการเกษตรมาเรื่องแบบ แปลกๆหน่อยเนาะ <laughs> นี่ค่ะ โอเควันนี้สวนแลนาเฮาขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ